เพื่อนๆ ผมว่าจะปิดคลิป อดใจ๋บ่ได้นะ ผมมาสงสัยว่าคุณปี้จะมาปิ๊กเจ๊า เปิ้นบอกว่าเอาบ่ไหว เอาบ่ไหว แสดงป๋ามันนักแน่เพื่อนๆ ผ่อกะ ผ่อกะ อยู่ในนี้ก็ประมาณเกือบ 30 โลนะครับ ผ่อลอ นี่นะครับ ผ่อกะ นี่ หมู่ปี้เปิ้นจะปิ๊กแล้วนี่ เขาเตรียมตั๋วกั๋นละ นี่บ่ถึง 9 โมงเดี๋ยวยังมาปิ๊กเจ๊านะ ถ้าเป๋นผม ผมจะอยู่สักกึ่งวันนะครับ นี่นะ สงสัยว่าจะมีหลายอาชีพ เป๋นห่วงตังบ้านผม นี่นะ ชาวประมงว่าประเภทนี้แสดงว่าก๋านนัก นี่นะ นี่นะ คนมันนี่นะ มันหลายเรื่องนะผ่อกะฮะ นี่ เพราะว่าอุปกรณ์มันพกมากับ มันบ่ใจ้เป๋นไม้นะ มันเป๋นโลหะนะนี่นะ เป๋นโลหะตี้ว่าลอยอยู่
ไม้ขึงเหล็ก
ขึงเหล็ก อันนี้ก็จะเป๋นเขาว่าเนี่ย ผมเข้าใจ๋แล้วนะ ว่าเปิ้นลอยในน้ำได้จะใด แต่เปิ้นเอาตั๋วนี้นะครับ เพื่อนๆ ปักลงดินนะครับ แล้วก็มันเหมือนลอยในน้ำนะครับ นี่
ถ้าบ่สู้ๆ ถ้าจะบ่ได้แบบนี้
นี่เปิ้น
สู้ๆ นี่นะ
สู้ๆ สู้ๆ
สู้ๆ ก็เยอะ
เพื่อนๆ ตี้ผมบ่ถ่ายทำคุณปี้ เพราะว่าคุณปี้เปิ้นก่ำลังแต่งตั๋ว ก็เลยบ่อยากออกรายก๋าน <laughs> อินดูเปิ้น อันนี้ผ่อป๋า นี่ป๋า นี่ได้ นี่ถ้ามีเรือจะได้นักกว่านี้นะ เพื่อนๆ พอดีเปิ้นใจ๊ฮ้องยอนะ พอยานะ จ๋ำนะ ภาษานี่นะ นี่ขนาดจ๋ำนะ จ๋ำต้องใจ๊เครื่องไม้เครื่องมืออย่างเยอะนะ ผ่อไม้ไผ่วะค่ะ ผ่อกะ บ่ใจ้น้อยๆ นะครับ มันใจ๊เงินลงทุนเหมือนกั๋นนะ เพื่อนๆ ให้ดูครับ นี่ อันนี้ก็จะ นี่ มันเป๋น อาจจะทุ่นลอยแล้วบางอย่างนี่ใส่ป๋านะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ บ่ได้ผ่อใกล้ชิดนะ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักทุกท่านไปก่อน กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ สวัสดีครับ